อากาศร้อนปลาตายหมดแล้วนะครับ แต้มที่หกนะฮะ จอแดนนะครับ เต็มคอเลยตัวนี้
อรุณสวัสดิ์นะฮะคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับเราก็มาคลองตกไปช่อนคลองนั่นแหละฮะ ดูหมายนะครับ หมายโคตรสวยนะฮะแต่ว่าน้ำนี่ใสใสแบบใสกลิ้งเลยนะฮะ เห็นพื้นเลยอะบางจุดนี่เห็นพื้นเลยนะครับ ปลาก็จะระแวงหน่อยนะคลองนี้เพราะว่า หมายเด็ดเพื่อนผมเองนะฮะหมายประจำเพื่อนผมเลยนี่เดินกันแบบ ทางป่าราบเลยนะครับ ก็ได้ข่าวมาว่า ปลาช่อนใหญ่กัด หลุดไปสองทีมั้งนะครับ อ่าก็แสดงว่า มีปลาใหญ่นะฮะวันนี้เดี๋ยวมาตามหาปลาใหญ่ เอาสัก ผิวน้ำคลองนี้สักตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปอีกคลองหนึ่ง ใช้ก็ดีนะครับแดดออก เดี๋ยวก็ดูนะครับว่าเช้านี้จะมีตัวขึ้นมากัดเราหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันเข็ดเบ็ดหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปชมกันนะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คัน เอส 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 Amazon Go นะฮะเวทแปดสิบเจ็ดนะครับที่ผมใช้แล้วก็เหยื่อนะครับนี่กบยางจอแดนเดี๋ยวผมจะเอาตัวสีแดงๆแป๊ดๆลงแต่เช้าเลยนะ ดูว่าปลามจะระแวงมากน้อยแค่ไหนไปครับผม เช้าๆก็แบบน้ำยังนิ่งๆอยู่นะ ยังไม่มีลมนะครับ น่าจะเป็นผลดี ลองดูนะ โจมีช่อนป๊อกไล่ตรงเลาะฝั่งตรงนี้ เฮ้ยโอ้ยใหญ่ แม่งเข้าบัว หืม โผล่ไผ่แม่งวิ่งมานี่เลย แม่งบัวว่ะ กัดในบัวแม่งตัวใหญ่เลยอะคุณผู้ชม โอ้โห ตอนเหยื่อตกลากออกมาเห็นน้ำขยับแล้วนะฮะ ตัวบัวทั้งบัวทั้งอะไรโอ้โหเต็มไปหมดเลย อืมเผื่อฟุกกัดอีก โอ้โห กัดเลย โคตรโหด อะไรเนี่ย ไม้เดียวกระโดดกัดกระจุยกระจาย ช่องเนี่ยโคตรน่าโดนคุณผู้ชม ไม่มีปลาหรือยังไง อืม อือหือตามมากัดนะฮะ เฮ้ยบล็อก เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย กัดไม่โดนนะครับตอนแรกกัดไม่โดนนะแล้วก็ลากเหยื่อมากัดอีกต้มเรียบร้อย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน จอแดนสีเขียวนะครับฝากไว้ด้วยครับ อาถรรพ์วันพระจะได้กี่แต้มวันนี้ ไอ้ป๊อก เจ้าตัวใหญ่ๆเนี่ยโคตรน่าโดนนะ มีป่าเนี่ยตีล้อป่านะครับช่อนอยู่ล้อป่านะออกมากัดสิ อย่ามายืนข้างหลังเบ็ดจะโดนหัว
พี่หวานตรงไหนมาพี่ไปตกตรงไหน
ดูนี่แหละ
บ้านพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วพี่มาแล้วพี่เดินไปไหน
ที่หลงมาเดินมา
พี่เดินไปทาง
ข้างหลังเนี่ย
พี่ไปตกทางนู้นอ่ะ
อืม
ได้ไหมพี่
โดนแล้วครับผม
ได้ไหม
ได้ดิฝีมือขนาดนี้แล้ว เห็นไหมนี่
ไม่ได้มันอยู่ข้างนอก มาเลยวะ
มาแล้วครับผม
พี่จะถอด
ตกโชว์เด็กตกให้เด็กมันดู ฟืบ
แล้วพี่จะถอดไปไหนอ่ะ มันอยู่นี่อ่ะพี่ พี่จะถอดไปไหน
เป็นไงพี่เก่งไหม ฮะพี่เก่งไหม
ถอดไม่เจอคือเอาเชียงวันนะ
เออ
อยู่บ้านก็มีอยู่แบบฉันอ่ะ
เนี่ยจอแดนนะฮะ สีเทา สุดยอดไหม อ้าวหัวเราะอีก อืมกัดไม่โดนกัดบนบัว เฮ้ยวันนี้มีลุ้น อืม อืมโขดุดุ เรียบร้อยครับผม กัดผิดกัดถูกอยู่หลายที มาอีกจนได้นะครับผม อือหือ แต่ยังไม่ใช่ไซส์ที่เราตามหานะครับ ใน ตามกัดแบบนี้นะครับถึงกัดไม่โดน เหยื่อก็ยังออก action ปกตินะครับ พอกัดไม่โดนปุ๊บมันก็ยังตามมาซ้ำนะครับนี่เห็นไหม ตอนก่อนฝนจะตกนะครับกัดไม่โดนก็คือหายไปเลยแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันกัดโดนหรือไม่โดนบางทีนะครับ เพราะว่ามันแบบ มองไปก็เลยยิบระยับไปหมดอะใบไผ่นะครับนี่ทีนี้ก็เรียบร้อยเต็มแค้วนะครับผมจอแดนฝากไว้ด้วยครับสุดยอด นึกว่าเปิดกล้องแล้วนะครับงงเลย เฮ้อ โอเคนะฮะนี่ โล่งๆเลย แต่นี่แต่ที่ห้าครับ
จอแดนนะครับเต็มคอเลยตัวนี้ ดูหัวด่างด้วยนะเป็นด่างๆนะหัว ครับ ฝากงานไว้ด้วยครับจอแดนครับผม
ไม่มีปลาเลย ไม่เห็นมีปลาเลย ไหนปลา ไม่เห็นมีปลาเลย ไม่เห็นมีปลาขึ้นเลย
ตัวที่ดูปรากฏยังกินอ่ะ ปรากฏหรือปลาขยงวะไอ้ตัวใหญ่สองนิ้วสามนิ้ว
ปรากฏ
เอาขึ้นมาดังแอะแอะแอะอยู่นี่ เราทำให้ดู
เห็นมีปลาขึ้นเลย
เฮ้ยเขาสูบยังไม่สูบก่อนนี่ยังไม่สูบ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ โดนครับผม ไอช่อนป๊อกนะครับผม อุ้ยไปแล้ว โอ้โห วันนี้ไม่มีไซส์ใหญ่เลยครับ นี่ตกให้เด็กมันดูครับนู้นเด็กอยู่นู่นครับ ตกให้เด็กมันดู โอ้ อากาศร้อนปลาตายหมดแล้วนะครับแต้มที่หกนะฮะ ตัวเล็กตัวน้อยเก็บไว้ก่อนถ่ายรูปนะครับ
โอเคครับผมจบวันแล้วนะครับก็ได้ไปนิดหน่อยครับยังไม่เจอไซส์ใหญ่นะครับวันนี้ ก็ ถือว่ายังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ มาตามหาไซส์ใหญ่ยังไม่โดนสักตัวเลยนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ